อยากไปเลย
อัดวิดีโอไว้
เอามันติ่งอะไร
ค่อยดึงกูนะค่อยดึงผู้เดียวได้นี่
เพื่อนเพื่อนแห้งหลาย มาเลยดิมาเลยนี่ฮะเกียร์เกียร์ตัวง่ายมาเลยนี่ฮะ
มาเรื่อยๆถึงมาเรื่อยๆห้ามยก
มาค่อยดึงค่อยดึงเนี่ย คือบอกค่อยๆออก
ไอ้โบ้คนเดียวสามคนคนยังวะ
ห้ามปล่อยนะถึงมาห้ามสปีดเลย
เอา ถูกมาเลย ดึงเลยไหม เออดึงเลยไหมเจ้าไอ้โบ้โอ้ย
หยองจ้ะ
ค่อยๆดึงอย่าโยก โยกแล้วมันสปีดกลับ
นี่ครับเอาง่ายๆครับตับตับตับลงนะครับ
ครับครับครับ
ฟันตามพูดแบบนี้ เออมาเข้าครึ่งหนึ่งกับฟันพลาดคุณแล้ววะ เอาข้างเดียวเลยบอกที่แน่นอนแท้
เอามา
เอาฟันฟัน ฟันมันก็ลงระบาดเนี่ยเออ
เอาพร้อม
เอาดึง
เอา สิมาเลยมาคนเอาเด้อเด้อ
บ่ต้องยกบ่ต้องยกเอาไปนี่แหละถึงโน่นย่วง
ไป
ค้างไว้เลยเดี๋ยวมันมาอีก
ไว้ไปนี่แหละ ย่วงไว้ย่วงไว้ไปนี่แหละเออเอาย่วงไว้เรื่อยๆ
ไอ้พวกคนเดียวก็สร้างคนสามคนกูจะหาพลังเนาะ เอาไปคนบ้าเลย
อย่าคืนเด้ออย่าคืนดึงดึง
เอา
ดึง
เฮ้ยมีชามา
ดึง
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าคืนเด้ออย่าคืนเด้อจ้องไว้จ้องไว้
แห้งเด้อ เฮ้ยบักแห้งเลย ดึงแล้วนะคนเอาจะวิ่งเจ้า
กูนึกว่าเอาเข้าต้นหัวข้าวไว้คนหนึ่ง
เป็นกันมาเดียว
คน ต้นข้าวแม่ต้นกับโบราณ ดันโล มาเลยบัด
แล่น มาแล้วแล่นแล่นแล่น นักมวยเราไม่วีซ่าเรากะเรากะบอบอบอ เราฉลาดได้เรากะเอา เรากะเอา
เนี่ย
โอ้ยการบุกสู้เราได้ นี่มันต้องการแค่กี่ไปก้าเปล่า
ไม่ได้ทีเราใส่ถุงไม้
ไอ้ มุ่นเลยดิ วีซ่าได้มุ่นแล้วตก กะลงอีกแล้วลบลงนี้
พูดอยู่
เอ๊ะตัวน้อยเนี่ยเรื่องวีซ่าเลย
โอ้ไม่ได้มีอยู่ เอาตัวนี้
เดี๋ยวต้น
มัดแต่ตัวนี้แหละมันโค้งมาแบบนี้
ต้นนางเฮือนอีกต้นหนึ่งก่อน
อารมณ์มัน ตีใครอยู่อารมณ์มันตีเลยสมรักตูบอยู่กับกูเมื่อกี้นี่
สมรักที่ถนนหาขยะให้เป็นนายอำเภอ
อะไร
เดี๋ยว
โอ้ยมันมาใกล้ๆนี่ก็คิดว่าพระเจ้าละกาเตือน
เอาไปซักมันเข้าคนนี้ได้เนาะ
ว่ากันทีหลัง
จัดเป็นสกุลแล้วก็ปกติ
ไหนต้นไหนไปไปเอาต้นพุทธก่อน
จัดการต้นนางให้ ต้นอีกต้นจัดการดิ
ได้การเอาต้นพุทธก่อน แล้วต้นไหนอีกไปเอาต้นนั้นก่อน
สุดยอด มา
เออเขาเอาเป็นตาลงเอาแหละตอนไอ้น้องลูกหลานมานี่ เอาลงเอาลงรถ
ยอดเลยครับ
อย่าเพื่อนมันขึ้นเชือกแกอย่าอย่า
โอ้เท่เนาะมันคือคนอยู่ในวังเลย
อย่าเข้าไปยุ่งมันอ่ะนะกินน้ำตัง อย่ามันจะมันแห้งเตรียมเชือกนี่เอาโค้งเอา
ต้นนะต้นหน้าข้างๆถนนครับ
แก้วเชือกในเก๊กเชือกขาวนะ
มันคือบ่เอิ้นเมียมันมาดึงนะบอกเพื่อน
กะทิ
แก้ว
เอ๊ะกะทิกะขายก็ได้แค่กะลึง
แก้ว
โอ้เพื่อนเมียมาบอกเพื่อนนี่บ่มีพลังด้วยแล้ว
เพื่อนเอาไม้นะกะทิชาวเกาะเอ๊ะเออ
โค้งก่อนนะพัด
สา กะ ลกะ ว บ